อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับโยโยโย <coughs> แมว <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ก็วันนี้นะครับอยู่กับพี่นะครับแบงค์อาดีนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้นะครับที่พี่จะมาสอนโหลดปลั๊กอินนะครับ GroupManager นะครับว่าวิธีการลงนะครับ ก็หลายๆคนนะครับ ก็ถามนู่นนี่นั่น พี่ทำไมมันลงไม่ได้วะ พี่ทำไมมันโหลดแล้วมันทำยังไงพี่เวอร์ชันอะไร ก็วันนี้นะพี่ก็จะมาอธิบายแล้วก็สอนวิธีติดตั้งลงการใช้งานนะครับ ที่พี่แจกเมื่อคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู ปิ้งชุบโอเคนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นก่อนตอนแรกเลยนะครับ คือให้น้องๆครับกด Subscribe พี่แล้วก็กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งพี่นะครับ
Okay.
เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปมาแจกคลิปสอนอะไรต่างๆ นานาที่มากๆมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะเวอร์หน่อยนะครับถ้าพี่พูดนะครับ โอเคครับไม่พูดมากทำเพลงนะครับ อันดับแรกครับไปที่Google เลยนะครับ ไปที่YouTube ช่องผมเลยนะ ไปกดเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยก็ได้ อ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าช่องผมแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปหาคลิปที่ผมลงอ่ะ คลิปไหนวะ ที่มันปลั๊กอิน GroupManager อ่ะ หา นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ก็กดคลิกครับ ปิดเสียงกันนี่นะครับ จากนั้นนะเพื่อนๆนะครับ ไปดาวน์โหลดนะครับ แสดงไฟล์เพิ่มเติมนะ ก่อนจะดาวน์โหลดก็กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ตรงไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ ไม่รู้ เออ กดให้กูด้วย เออ นะ ท้องร้องจอกจอกต้องขนอครับโจ๊กนะครับผม กดไลค์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ GroupManager ที่เสร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ หลังจากนั้นนะก็กดดาวน์โหลด now นะฮะ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดดิวะเดี๋ยวต่อยไหม ต่อยหูฟังแล้วครับ ช่วงนี้นะฮะ <laughs> โอเคครับ หลังจากนั้นนะฮะ ก็กากบาทออกไปนะครับ ก็ไปที่หน้าเดสก์ท็อปเราได้เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของผมแล้วนะครับ ก็ทำการย่อจอนะครับ ลากปลั๊กอินตัวนี้ลงมานะครับ อย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆแตกไฟล์เลยก็ได้นะครับอย่าแตกแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมหลังจากนั้นก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปนะก็จะเจอปลั๊กอิน 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะมี Essential GroupManager นะครับ กับตัวไฟล์มันก็คือ GroupManager นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆนะฮะเปิดไฟล์เซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตครับปิดเซิร์ฟก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ผมปิดไฟล์เซิร์ฟแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เปิดค้างไว้แล้วใช่ปะอันนี้คือจะสอนวิธีการติดตั้งลงเซิร์ฟเลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็มาแตกไฟล์อย่างนี้นะครับนะครับนะครับ เออนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ของแอดมินหรือว่าทุกๆคนเลยนะครับ หลังจากนั้นไปที่ปลั๊กอินนะครับ นะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลากปลั๊กอิน 2 ตัวนี้ครับ ลงมาที่ไฟล์ปลั๊กอินผมเลยนะฮะ ปั๊บนี่นะครับก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็คลิกขวา refresh ไปครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไป run เซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเซิร์ฟพี่นะครับ ก็แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงแบบเป็นเซิร์ฟเวอร์ hardcore นะครับหรือว่าแบบดีอ่ะคือดีมากนะครับพี่ก็จะไม่อยากโม้มากนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิป description นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็กดเข้ากลุ่ม Facebook มาได้เลยนะครับ <coughs> ได้ โอเคครับผมหลังจากนั้นครับถ้า run เสร็จแล้วเราก็ พิมพ์ชื่อพิมพ์เซิร์ฟ IP เซิร์ฟเราแล้วก็เข้าเซิร์ฟได้เลยครับ เนี่ยแล้วก็ล็อกอินครับแต่ก็ไม่ต้องล็อกนะผมล็อกไปแล้วนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทับ PL ดูครับ ว่าปลั๊กอินมันติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะครับ ทับไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวมันต้องให้ยศเดี๋ยวผม นี่นะครับมันก็ติดแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยมันดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมดูในคอนโซลนะครับ เพื่อนๆก็ไม่เห็นก็ดูหน้าจอผมเลยนะครับ ก็คือปลั๊กอินตัวนี้ติดแล้วนะครับ ก็วิธีลงง่ายๆนะฮะ และก็ผมจะมา เดี๋ยวอันดับแรกมันจะเป็นยศ Member นะครับ ก็คือ Newbie นะครับที่ผมทำแจกนะฮะ ก็ตามคลิปนั้นเลยนะครับ ก็อันเป็นลงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ คนไหนที่ดูไม่เข้าใจยังไง ผมก็งงเหมือนกันนะ มันก็ลงพวกคุณได้ลงแบบนี้ป่ะครับ หรือว่ายังไงครับ ก็ประมาณนี้แหละอะ Super VIP เอ้ย VIP เนี่ยครับ ก็เปลี่ยนอย่างเงี้ย นะแอดมินก็อย่างนี้ครับ นะครับ ก็มันก็ได้นะครับ ถ้าใครดูไม่เข้าใจหรือว่าดูไม่ทันก็พยายามรีกลับมันช้าๆ แล้วก็ดูให้อย่างเข้าใจคล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับแบงค์ RDZ V2 เฮ้ย V4 ไม่เกือบถูกแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากให้สอนปลั๊กอินอะไรครับที่พี่ลงมาหน้าเนี้ยที่พี่ทำมาเนี่ยอยากให้แก้ไขตรงไหนอยากให้สอนอะไรยังไงก็พิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สำเร็จวิธีการดาวน์โหลดวิธีการติดตั้งวิธีการใช้งานนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ
Still fight and I don't know why. If all this tragedy, why are you my remedy? If all